คาเฟ่อะไรมีเสื้อผ้าให้เปลี่ยน มุมถ่ายรูปก็โคตรเยอะ แถมเป็นที่จัดงานแต่งงานจัดอีเวนต์ด้วย เอาใจสายคาเฟ่ที่อยากได้คอนเทนต์แบบเก๋ๆ ก็เล่นมีมุมถ่ายรูปให้เยอะโคตรกับร้าน Memory House Cafe สามพราน ใครชอบถ่ายรูปต้องมาลองสักครั้ง มี activity ให้ทำทั้งวัน ถ้าจะมาก็ต้องเสียค่าเข้าก่อนแค่ ห้าสิบ บาท โดยตัวบัตรสามารถเป็นส่วนลดได้ทั้งหมดเลย ที่ชอบคือมีบริการเช่าชุดให้ด้วยนะ ทั้งชุดไทยและชุดต่างประเทศ ในราคาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือจะจัดไปเลย สาม ชุดก็แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พี่ๆบริการดีมาก เป็นกันเองสุดเช่าเสร็จก็ไป paint สีได้ด้วยนะ ราคาแค่ สองร้อย บาทตามเฟรม หรืออยาก paint แก้วเองเขาก็มีให้ paint ฟรีนะ ได้แล้วก็แบกตะกร้าไปหามุมวาดรูปได้เลยจ้า บรรยากาศดี มีทุ่งหญ้า colorful สุดๆ มีห้องพิเศษไว้ให้ถ่ายรูปด้วย โดยเฉพาะเรือนไทยหลังนี้ แต่ต้องเป็นสำหรับเช่าชุดไทยเท่านั้นนะ นอกจากนั้นที่นี่ยังรับจัดงานแต่งด้วย โซนอาหารเครื่องดื่มก็ไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียว ทั้งของหวานของคาวมีครบ รสชาติอร่อยและน่ารักมาก ถ่ายรูปมาคือจึ้ง ตัวเด็ดยกให้บิงซูชาไทยตัวนี้เลย หวานกำลังดี ชาไทยหอมสุดๆ เครื่องดื่มที่นี่น่ารักมาก โดยเฉพาะน้ำหมีที่นอนอยู่บนแก้วตัวนี้ คาเฟ่ที่เล่นใหญ่อลังการขนาดนี้ไม่มาไม่ได้ละป้าแต่พิกัดแล้วตามมา ตั้งอยู่อำเภอเมืองสามพราน เจอซอยวัดเดชานุสรณ์ข้างๆโรงเรียนนายร้อย แล้วก็เลี้ยวซ้าย เปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม วันหยุดดีไม่รู้จะไปไหนมาที่นี่ก็ได้นะ